อ่ะมาแล้วคุณกดไมค์ก่อน ประเด็น
อะไรอ่ะ
ขึ้นมาไม่ยอมกด
ทำไมเจอคนน่ารักแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เฮ้ย
เก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยอะ
อยู่มาตั้งนานโฟนติดทุกรอบ พอน้องไรอัลขึ้นมาลืมกดไมค์
เสียอาการเลยเนี่ย
เฮ้ย
ฮะคนข้างๆเหรอฮะ
เฮ้ย
หล่อแต่ไม่ค่อยอร่อยนะแม่นะ
สู้สู้ไหม ยังตามน้องไรอัลอีกเยอะ
ฮะ
อ่ะ
แค่ดมดม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะได้ไปสนุกสนานกันแน่นอนนะฮะกับศิลปินของเราวันนี้ใครมา
โอ
ไรอัลนะไรอัลกาจบัณฑิตอยู่กับเราแล้วโอ้วันนี้แต่งตัวหล่อมาเลย
้ มาแล้วมาแล้ว พร้อมไหม พร้อมนะ เสียงห้ามตก
เตรียมตัวนะ
เสียงห้ามตกโอเคไหม
<laughs> โอเค
หนึ่งชั่วโมงยาวๆครั้งนี้ขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตากด้วยนะคะที่ให้พวกเราได้มาเจอเจอกันแล้วก็ให้ได้เจอกับน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมแล้วด้านหน้าเวทีพร้อมไหมคะ
จัดไป
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ
เฮ้ยดนตรีมารับไปไกลนะเอาใหม่ดีกว่า คิดว่ายังไม่มาคิดว่ายังไม่มา ขึ้นมาอีกทีอ่ะ แป๊บนึงเครียด เมื่อดวงใจไม่รัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล แสดงเก่งเหมือนกันนะ หัวใจฉันก็ลอยด้วยไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเพลงตัวฉันใน ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจก่อน ก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มอบแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเอ๋ย ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจไม่รัก มอบแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซ้ายขวาข้างหน้า ข้างบนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ